ตกใจหมดเลย นึกว่าเล่งไว้อีหลี
เอา บ่มีผู้ชายเลยมื้อนี้
โอ้มีครับ
มีไหมคะ
มีครับโอ้โหวันนี้นะบอกแฟนคลับมาเร็วก็มาเร็วจริงๆ
ค่ะ มาเร็วจริง
บางทีช่วงนี้เราเพิ่งจะได้เริ่มทำการแสดงนะครับ
ๆใช่ค่ะ
ครับแต่วันนี้แอนอรดีนะครับมีสองงานแต่ว่าเพื่อนก็คือทอดพี่น้องกรุงเทพอยากให้พี่น้องมาเห็น โมเมนต์บนเวทีใหญ่นะครับของใจเกินร้อย
ใช
ในเขตกรุงเทพและก็ใกล้เคียงนะครับปีนี้ไม่ค่อยได้มีโอกาสมานะครับแต่ว่าหาโอกาสได้มาเจอกับพี่น้องสำหรับช่วงนี้นะครับหลังปีใหม่กันนะฮะคือทอดหมอลำใจเกินร้อยป่ะครับ
่ ใช่ค่ะ
พี่น้องหลายคนแบบขึ้นทอดแอนอรดีขึ้นทอดบอยศิริชัยหลายหลายนะฮะบางคนมานั่งรออยู่ในปั๊มน้ำมันตั้งแต่ช่วงบ่ายก็มี
แม่
ไม่ใช่หนึ่งนั่งจะได้ไม่ซ่อนบนนี้จะเทียจุดกว่าน้ำ
ขอบพระคุณมากมายนะครับถ้าไม่มีแฟนคลับก็ไม่มีพวกเรา
ใช่ค่ะ
นะฮะแฟนคลับคือบุคคลสำคัญทุกๆท่านนะฮะทุกๆส่วนบัวสิ ให้กำลังใจด้านหน้าเวทีนะครับหรือชมผ่านไลฟ์สดนะครับในแต่ละรอบแต่ละเดือนพี่น้องก็ยังคงเสียงคงว่าคือเก่าขอบพระคุณมากมายนะครับเดี๋ยวเรา
ค่ะ และที่สำคัญก็ไม่ใช่เฉพาะเราสองคน
ครับ ครับ
ยังนะคะยังเมตตาแล้วก็สนับสนุนสมาชิกทุกๆท่านทุกๆคนในวงหมอลำใจเกินร้อยด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าจะเป็นเบื้องหน้าและกับเบื้องหลังพี่น้องให้เมตตาและก็สนับสนุนทุกๆชีวิตขอบพระคุณหลายๆค่ะ
ครับ ครับผมอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับก่อนที่เราจะส่งแอนอรดีเดินทางต่อไปที่จังหวัด
ชลบุรี
ชลบุรีนะฮะ
แหลมฉบังค่ะ
ผู้ใดสีน้ำไปแน่ครับผม